หลังจากลงสารไปแล้วประมาณ สิบ กว่าวันเนี่ยเราก็มาเช็คกันทุเรียนที่เราลงสารไปแล้วเนี่ยมีผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างเพราะเราลงสารในช่วงของระยะตั้งแต่โผล่ขึ้นมาเป็นช่วง หางปลาทู แต่ว่าแน่นอนแหละครับเรารู้อยู่แล้วว่าทุเรียนนะครับเมื่อเราลงสารไปแบบนี้นะครับจะต้องมีการ เขาเรียกว่าอะไรใบเนี่ยที่ไหลอยู่หรือที่กำลังแตกอยู่จะมีการไหลออกมาอีกสักระยะหนึ่ง เพราะว่าสารเนี่ยทำงานเนี่ยที่ได้อย่างสมบูรณ์เลยอยู่ตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบ นะครับ ไปจนถึงวันที่ หกสิบ ก็คือระยะเวลา หกสิบ วันแต่สารที่จะทำงานได้อย่างชัดเจนที่สุดนะคือ อยู่ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ สามสิบห้า วันไปแล้วจนถึง สี่สิบห้า วันคือระยะประมาณนี้ บางทีนะครับถ้าเกิดสมมติว่าใบมันพร้อมจริงๆนะครับ ก็คือสมมุติว่าช่วงที่เขาโฉบสารเนี่ยอยู่ในช่วงใบเพสลาเนี่ยก็บางทีก็อยู่ประมาณ ยี่สิบห้า วันถ้าเกิดกระทบ กระทบแรงหรือว่ามีลมหนาวเข้ามา มีการโชยลมหนาวเข้ามาแล้วความชื้นอุณหภูมิ เหมาะสมโดยความชื้นเนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้า แต่ต้องไม่เกิน หกสิบห้า เนี่ยเงี้ยออกเลยทันทีเลย ของเราก็เริ่มมีตาดอกบ้างแล้วครับเนี่ย จะเป็นตาดอกประมาณนี้เลยครับ เพื่อนๆครับถ้าวันนี้นะครับการเลิกโฉบสารมีหลายวิธีแต่ส่วนเราเลิกโฉบสารสองใบครึ่ง หรือที่เรียกว่าโฉบสารในระยะหางดาบใบที่สาม ขอให้เพื่อนๆมีความสุขและประสบความสำเร็จในการรับชมรับฟังทุกๆคลิปของช่องปันสุขครับ